ยามเช้าเด้อจ้า ถนนหนทางก็ประมาณนี้ พาหลานมารอรถเด้อจ้า แล้วก็นุ่งเสื้อทำงานเตรียมพร้อมสิเข้าสวนเด้อจ้ะ แต่ว่าก็มารอหลานก่อน พาหลานมารอรถก่อน
เอามาเห็นไหนวะ
มา อันนี้ถนนฝั่งทางนี้
ยังกำลังเล่นอยู่
ผักก็งามงาม ยอดผักกระถินฝนตกใส่กับเพียก็บ่มีไอ้ถิง แล้วก็บ่เก็บไปกินกับ โอ้ฉันนี่เก็บไปกินกับซุป เห็ดกระด้าง ซุปเห็ดกระด้างซุปเห็ดกระด้าง
เอาเลยของมึงก่อน
<laughs> ของมึงก็บ่ได้ มึงก็ว่าว่าดิ อันว่าช่วงหนึ่งเนาะเขานี่เขาเก็บอันนั้นนั่นกินแล้วเนาะไอ้ทิ้ง <laughs> ป้องกับบ่ได้ มันนี่รั่วรั่วอยู่บ่เด้อ เก็บไปกินกับซุปเห็ดกระด้างเลยจ้านี่ พาหลานล้อรถก็ได้ผักพร้อม รอรถโรงเรียน เก็บผัก
ครับ แล้ว
เราผักวางไว้ดูเร็วเกินเอาวางไว้นั่นวางไว้รอถุง เอาเลย วางไว้น่ะรอถุงถุงให้กินน่ะโอ้ยจะว่ามันวางแหง ไอ้ที่เปิดปิดเทอมมาเสียไอ้ที่อ่ะ เออ
แล้ว
โอ้ยไม่ ดีมาจริง
มีคนมีคนแล้วมาเห็น